อ๋อครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดี FC ทุกคนครับผมเนาะ เอายิ่งมื้อนี้มา ถ่ายทอด พิธีครับผม บวงสรวงอยู่วัดป่าดอนภูได้เพียงเด้อ เพิ่นทำพิธีขอ โชคขอหมานขอภูมิ เนาะ เทวดา ทุกพระองค์ที่ปกปักรักษาอยู่สถานที่แห่งนี้ เพิ่นมารำบวงสรวงมาไหว้ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้มี ความสุขความเจริญพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม ทำทุกปีเนาะ เอาจั่งใดก็ต้องรอ บรรยากาศเหมือนกันเนาะ ก็จะมีพิธี จุดธูปจุดเทียนถวาย
ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ ตกแต่งไว้ เพื่อบูชา น้อมบูชา นมใส่หัว น้อมบูชา นมใส่หัว บูชาทั่ว พื้นบาดาล เนาแดน แม่นสถาน เนาแดน แม่นสถาน คุ้มเมืองบาน บารมี วรกาใน เทื่อนี้ วรกาใน เทื่อนี้ แต่งบายศรี ถ้วยสมมาน้อม สังกา บูชาปูสา ถิ่นอยู่ เคียงคู่ ยา บัดนี้ฤกษ์ดีมงคล สุภฤกษ์ยศมนต์ประทานพร โลกา ประดุง ถวายมาหอนน้องนิ้วอัญชุลี ชัยวจีแลถวายประสิทธิพรชัยมงคลเกษมศรีบารมีแผ่ปกคลุมไปทั่ว หินในไตถึงบาดาลสี ประการปกกำกระหม่อมศรีสุโธนาคราชอำนาจคุ้มครอง บริวารนาคา เสื้อสายไอ้ดอกหักแทนเมตตา รักษาอยู่วังนาคินคำชะโนดเกิดเป็นเลิศใหญ่ในธาราด้วยเดชเดชาอิทธิฤทธิ์มากมายวรกายคุ้มครองโสติบารมีคือกองเกียงไกรทั่วโลก ไทย โพธิญาณมหันยาวไกลละเศร้าไทยเศร้าลาวยืนยงยืนยาวนวลเข้าสอง เมตตาอันดีธรณีพระสุธาองค์คำเกศาของประชาชน บูชาคารวะ น้อมถวาย ทรงสวด เป็นคุณมหาแสน ขนาขอบูชา สุโขน้อม มโนลมใจถวาย สีวันมาเทวี มเหสีเป็นผู้ข้างกายพระพุทธละใหญ่กายห้องสมัย ด้วยนาลีลาเยืองยายสักเมืองไกลไหล ลางาม ตัวเขตน้ำเรือมือกองไกลโน น้องในโออารีน้องว่าชีไทยผ่าน
ครับผมเนาะสังเกตเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ
สองมาได้
ยามาแล้วพี่น้อง
สวรรค์
ปูหรือว่ายามาแล้วประทับร่างแล้ว
เทพไทยเป็นพันน้องใน จอมนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ปกครองปวงไพรสาวเมืองเย็นสุข ขอไปแก้วขาเมืองหลวง เมืองเทิงมนุษย์โลกาปวงประชาอยู่สุข วารา สีสีมงคลสุภาดลเลิศล้ำสู่นำคำ นมเกิงอัญชุลียังสี สัพพพรยอมยิ่งสัพพสิ่งเลิศล้วนเครื่องไทยคมล้วนบรมวล สิ่งได้แต่งของน้อง บูชา ราคีสุสา รำวอนลายลีลายายงาม สิ่งสัน น สู่นำคำยิ่ง
เพิ่นเขียนใส่ไส เอ้า
บ่รู้ตัว
บ่เห็นนะครับ
บ่เห็นเลย
หืม
43
เอ้า
เฮงๆ ได้ยา
เอฟซีเพิ่นมีโชคนำแหน่เป็นหยัง
ผู้รับชม
โอ้ เพิ่นเขียนให้นอกเหนือจากหางประทัดเด้อพี่น้องเด้อ เขียนให้นอกเหนือจากหางประทัด
43
43 เม็ดเดียว
แล้วก็จิ๋วเฉียดกับหางประทัด หางประทัด 53
เอา ก็ใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเด้อ เอา เพราะว่ามาแป๊บเดียว
มาแป๊บเดียว
เขียนให้แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะ
ตั้งกล้องแทบบ่ทันเลยพี่น้อง
บ่ทัน
แอดมินบ่เห็นเลย
มาได้เขียน เพิ่นเขียนแบบนี้มาให้
ฮะ
แอดมินเจ็บจ้า
ตั้งกล้องไม่ทันเลยพี่น้องเนาะ
สรุปให้นะคะ เมื่อกี้นี่ เอาหางประทัดด้วยพี่น้องนะ นี่กระดาษ อันนี้หางประทัดนะ หางประทัดนี่ มี 0 มี 7 มี 2 นะคะ มี 0 มี 7 มี 2 แล้วก็ 5 ห้อยอย่างนี้ อาจจะเป็นย่า เพราะว่าเคี้ยวหมาก
อ๋อ
แอดมินเดาเอานะคะ ย่าเพิ่นเขียนจังซี่พี่น้อง นี่
โอ้ เพิ่นเขียน
เป็นเลขไทย
โอ้
นะ
เพิ่นเขียนใส่พื้นบ่
กระดาษ
โอ้ เขียนใส่กระดาษ โอ้ เพิ่นเขียนให้เพิ่มเติม
ให้เพิ่มเติม ย่า ย่า
โอ้ เอาพี่น้องเนาะ
เป็นย่านะคะ เป็นย่า
เอาถามเพิ่นคักๆ ดู เพิ่นถือออกแท้บ่ 43 นี่
43
ออกอยู่นี่บ่
อ๋อ พี่นี่แม่ เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ
นะพี่น้องเนาะ จะออกไม่ออก
ออกไม่ออก
จะรอติดตามนำกันเนาะ ที่แน่ๆ เนาะ ก็คือ
ค่ะ หางประทัด
หางประทัด
หางประทัดแตกนะ แตกตลอด หางประทัดอยู่วัดป่าดอนพุ เอ้า แอดบ่ได้เขียน
ครับพี่น้องเนาะ เอา วันนี้วันออกพรรษา
ค่ะ เพิ่นเขียนให้แป๊บเดียวนะ เพิ่นเขียนให้แป๊บเดียว แต่ว่าเป็นเลขไทย ย่า น่าจะเป็นย่านะ เพราะเพิ่นเคี้ยวหมาก
เห็นไหมพี่น้อง สำหรับหางประทัดชัดเจนอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเลขย่าเพิ่นมาเขียนองค์ลงให้ก็คือ 43
ค่ะ
ขึ้นแต้มลงแต้มแล้วพี่น้อง เอามาตัวใดจับตัวนั้น
สวยมาก
อย่าลืมตัดด้วยพี่น้องเด้อ
อย่าลืมตัด
02 07 เนาะ
หางประทัด 72 ก็ไขว่เอาไปอยู่ในนี่แหละพี่น้อง วน
เคยให้ตลอดเนาะ
แล้วก็ตรงกับแม่ม่วนบอกแต่ต่อคลิป แต่หัวคลิปว่า ยังมหาเฮงว่า 53
53 เลขว่า
5335 อยู่นี่แหละ จุดประทัดออกมาก็มีจริงๆ นะคะ ครับผม พิจารณาดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ครับผม เอา
ค่ะ
สำหรับพี่น้อง ขอให้มีโชคมีหมานเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ สำหรับคลิปนี้ ร่ำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปด้วยกันเนาะ โชคดีมีชัยทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อ
มาแล้วนะคะ สำหรับหางประทัดนะ หางประทัดค่ะพี่น้องนะ
สวัสดีครับ